สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
สมรภูมินิสิตเก่า ดราม่างานปฐมนิเทศ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เลิกหมกมุ่นว่าเป็นคนแก่รู้ดี บงการทุกเรื่อง เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดดราม่าขึ้นในชุมชนชาวสามย่าน เหตุการณ์เริ่มจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้จัดกิจกรรมปฐมนิเทศ นิสิตใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่อออนไลน์ ในภาคเช้าก็เป็นผู้บริหารกล่าวต้อนรับให้โอวาทเหมือนเช่นที่เคยเป็นมาทุกปี แต่ในภาคบ่ายซึ่งเป็นช่วงขององค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนิสิตใหม่แบบเซอร์ไพรส์เป็นครั้งแรกที่มีการนำนักวิชาการนักเคลื่อนไหวทางการเมืองสามคนมาร่วมพูดคุยกับนิสิตใหม่ประกอบด้วยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปวิน ชัชวาลพงศ์พันธ์นักวิชาการมหาวิทยาลัยเกียวโตนางสาวปนัสยา สิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้ง เพนกวิน พริษฐ์ ชิวารักษ์แกนนำคณะราษฎรและเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ภาพรวมเนื้อหาคำพูดของทั้งสามคนโดยรวมเป็นการให้กำลังใจคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะในการทำความเข้าใจสังคมความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของไทยพร้อมขอให้คนรุ่นใหม่ร่วมเป็นหนึ่งในกำลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านสังคมยึดถือประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ในประเทศเป็นสำคัญแต่ก็มีประเด็นเล็กน้อยจากการใช้คำพูดบางคำที่ถูกมองจากศิษย์เก่าฝั่งสมาคมศิษย์เก่าว่าไม่เหมาะสม หลังคลิปดังกล่าวเผยแพร่กลายเป็นข่าวดังมีการออกแถลงการณ์ของสมาคมนิสิตเก่าจุฬาถึงผู้บริหารมหาวิทยาลัยทันทีอ้างว่ากิจกรรมปฐมนิเทศที่ทำโดยองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาชุดปัจจุบันก่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เชิงลบอย่างกว้างขวางเกิดคำถามว่าทำไมมหาวิทยาลัยปล่อยให้มีคลิปที่ไม่มีความเหมาะสมออกมาจนกระทบกับชื่อเสียงเกียรติภูมิมหาวิทยาลัยจึงขอสนับสนุนให้มหาวิทยาลัยตรวจสอบหากพบการกระทำผิดให้ดำเนินการทางวินัยลงชื่อนายวิบูลย์ ฤทธิ์ศิระไทยนายกสมาคมศิษย์เก่าขณะที่ทางด้านของฝ่ายกิจการนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออกแถลงการทันทีถึงเรื่องดังกล่าวระบุว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรู้สึกเสียใจในความไม่เหมาะสมที่เกิดขึ้นในกิจกรรมดังกล่าวเป็นอย่างยิ่งอบจ.มิได้แจ้งให้มหาวิทยาลัยทราบถึงแผนในการนำเสนอวีดิทัศน์ข้างต้นแต่อย่างใดและได้ดำเนินการดังกล่าวเองโดยไม่ผ่านการพิจารณาร่วมกันซึ่งขัดกับมารยาทของการร่วมดำเนินงานที่ดีคลิปวิดีทัศน์ที่ใช้ความรุนแรงหยาบคายและอาจขัดกับหลักกฎหมายนั้นมหาวิทยาลัยเห็นว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่งจึงขอตำหนิการกระทำดังกล่าวและจะได้ดำเนินอบรมพัฒนานิสิตและพิจารณาเพื่อดำเนินการทางวินัยต่อไป ทันทีที่สมาคมนิสิตเก่าทำหนังสือร้องเรียนถึงผู้บริหารมหาวิทยาลัย นายเนติวิทย์ โชติภัทร์ไพศาล นายกองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาเขียนข้อความตอบโต้ทันที ระบุว่า สมาคมนิสิตเก่าจุฬาออกมาละ ในสายตาผม สมาคมนิสิตเก่าจะน่าเชื่อถือก็ต่อเมื่อคงเส้นคงวากับความไม่เหมาะสมในทุกเรื่อง โดยเฉพาะต้องออกแถลงมาเลย โจมตีความหยาบช้าของรัฐบาลที่กำลังทำลายอนาคตคนรุ่นใหม่ทั้งประเทศ ออกแถลงการขอโทษที่เคยเปิดห้องประชุมให้คณะจุฬากปปส.ไปใช้ประชุมเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ไม่ใช่ดัดจริตประณามคลิปวิดีโอไม่กี่นาทีนอกจากเจ้าตัวจะออกมาตอบโต้แล้ว ยังมีนายสานนท์หวังสร้างบุญ อดีตนายกสโมสรนิสิตจุฬาที่ออกมาป้องรุ่นน้อง ระบุว่ามีพี่ๆทักมาถามความคิดเห็นของคลิปปฐมนิเทศของจุฬารู้สึกอย่างไร เป็นภัยต่อมหาลัยไหม ในฐานะนิสิตเก่าและอดีตนายกสโมสรนิสิต ผมคิดว่าสิ่งที่สังคมปัจจุบันขาดมาก คือพื้นที่ปลอดภัยของการถกเถียง มหาลัยน่าจะเป็นพื้นที่นั้นได้ดีที่สุด เอาความคิด ความเชื่อ ไอเดียสร้างสรรค์ ความคิดเห็น ทั้งเห็นด้วยและเห็นต่าง มาถกเถียงกัน ผมเห็นว่าคำแนะนำของอาจารย์ปวิน รุ้ง และเพนกวิน ไม่มีอะไรที่ผิดแปลกไปจากนั้น หากจะมีอะไรเป็นภัยต่อมหาวิทยาลัย ผมคิดว่าคือการปิดกั้นความคิดเห็น การกีดกันความเห็นที่แตกต่างมากกว่า มากที่สุด ความรู้สึกส่วนตัวของผมเสมอมา หลังจากที่เคยได้มีโอกาสเป็นผู้นำทำงานสโมสรนิสิตจุฬาปี ห้าสาม ปีที่โหดร้ายต่อเพื่อนมนุษย์ที่สุด ผมรู้สึกละอายทุกครั้งที่ไม่เคยคิดอะไรได้กว้างกว่ากรอบมหาลัย ไม่กล้าแม้กระทั่งตั้งคำถามต่อสังคม ในยุคที่สโมสรนิสิตควรจะทำหน้าที่นั้นได้มากที่สุด ผมรู้สึกผิดในใจเสมอ จึงอยากพิมพ์ความเห็นนี้ อย่างน้อยก็เพื่ออยากส่งเสริมสิ่งที่น้องๆอบจ.ชุดนี้ทำตั้งใจทำให้กับสังคมรอบมหาวิทยาลัย สังคมรอบนอก สโมสรนิสิตทำอะไรได้มากมายจริงๆ และผมเชื่อว่าสังคมก็สุกงอมพอที่แนวร่วมมากมาย จะช่วยกันสร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้ และพร้อมร่วมมือเพื่อสร้างสังคมที่ดีขึ้นแน่นอน มหาวิทยาลัยต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยทางความคิด นี่คือเหตุผลของการเป็นนิสิตนักศึกษาที่ว่าเกียรติภูมิจุฬาคือเกียรติแห่งการรับใช้ประชาชนไม่ใช่สิ่งอื่น ตามมาด้วยสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และองค์การบริหารองค์การนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บางเขน ที่ออกแถลงการไม่เห็นด้วยกับการดำเนินการทางวินัยของสำนักบริหารกิจการนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมองว่าผู้ที่ได้ชมวิดีทัศน์ดังกล่าวย่อมพร้อมด้วยจิตวิญญาณที่มากเพียงพอในการแยกแยะและวิเคราะห์ว่าถ้อยคำใดเหมาะสมหรือไม่ ขณะที่กลุ่มนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีการล่ารายชื่อเพื่อออกแถลงการณ์นิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แสดงความห่วงใยต่อนิสิตเก่าจุฬาด้วยกัน อัปเดตล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาที มีคนลงชื่อแล้ว สองพันเจ็ด รายชื่อ ระบุว่า สืบเนื่องจากการที่มีกลุ่มนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกลุ่มหนึ่ง สร้างแถลงการต่อต้านด้านกิจกรรมประชาธิปไตยของนิสิตปัจจุบัน นิสิตเก่าผู้เชื่อมั่นในประชาธิปไตย จึงสร้างแถลงการฉบับนี้เพื่อขอแสดงความห่วงใย ความปรารถนาดีต่อนิสิตเก่ากลุ่มดังกล่าว ดังต่อไปนี้ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นของทุกคน ทั้งนิสิตปัจจุบัน นิสิตเก่าและประชาชน ผู้ที่ภาคภูมิใจในความเป็นศิษย์เก่าของตน ควรทำตัวให้น่าเคารพ น่าเกรงใจ มิใช่อวดอ้างประกาศสิทธิเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ เพราะจุฬาไม่ใช่สมบัติส่วนตัวของคุณ จงเปิดใจให้กว้าง เฝ้ามองโลกและยุคสมัยที่เปลี่ยนไปด้วยอุเบกขา รู้จักทำใจปล่อยวาง เลิกหมกมุ่นว่าตนเองเป็นคนแก่รู้ดี และคอยครอบงำบงการไปเสียทุกเรื่อง โปรดอย่าทำลายเกียรติภูมิของมหาวิทยาลัยที่คุณรักนักหนาแห่งนี้ ด้วยการดื้อด้านฉุดรั้งให้ทุกคนต้องจมปลักอยู่แต่กับอดีตอันไกลโพ้น ด้วยจิตคารวะและปรารถนาดี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ